สวัสดีครับ พี่ๆชาว Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ทุกคนนะครับผมพบกับผม PWF Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตแล้วก็เป็นฟังก์ชันใหม่ด้วยนะครับผมนั่นก็คือฟังก์ชันหอคอยนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวหอคอยนะครับจะเปิดหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์ของพี่ๆเล่นจนถึง 12 วันแล้วนั่นเองนะครับโดยเจ้าตัวหอคอยตัวนี้มันจะมีของ drop มากมาย ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ combo นะครับทำให้ skill combo ได้หรือว่าแม้แต่เศษ combo ที่ไว้ใช้ในการอัพ skill combo นั่นเอง ซึ่งหอคอยนะครับจะ reset ทุก 7 วันนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถไต่ auto ได้เลย แทบไม่ต้องอยู่จอกันเลยนะครับ คือปล่อย auto ตีได้เลย ส่วนอาชีพที่ตีเดียวอยู่แล้วก็จะได้เปรียบมากๆสำหรับดาบก็จะกำหมัดนิดนึง แต่ก็ไปได้เหมือนกันนะครับไอเรื่อง combo เนี่ยมันมีดียังไงนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ น่าสนใจที่จะทำหรือเปล่านะครับ ก็ในช่วงคลิปฝากกดไลค์ให้กันด้วยครับผม ส่วน subscribe อย่าเพิ่งกดก็ได้ครับ รอดูคลิปวิดีโอนี้แล้วคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กับพี่ๆ ให้กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องของเรานั่นเองนะครับ
มาแล้ว Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ สุดยอดเกมจอมยุทธเปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวมีเงินคืนผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
เอาล่ะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าหอคอยได้มาแล้วนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์แรกๆเซิร์ฟเวอร์1ถึง10 20ถึง30 40ถึง50 อะไรพวกนี้นะครับเจ้าตัวหอคอยลึกลับตัวนี้นะครับผมจะมาวันที่ 12 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับหลังจากเซิร์ฟเวอร์เปิดได้ 12 วัน เจ้าหอคอยตัวนี้มาทันทีเลย แล้วก็จะ reset วันจันทร์เที่ยงคืนนะครับผมหรือวันอาทิตย์ตอนเที่ยงคืนนั่นเองนะครับ reset เสร็จปุ๊บมันก็จะนับชั้นใหม่หมดเลย แล้วมันจะส่งของรางวัลอันดับมาด้วยนะครับ ของรางวัลอันดับตัวนี้ก็จะแข่งกันว่าใครไต่ได้สูงกว่ากัน ซึ่งตัวนี้ก็ pay to win แหละง่ายๆ ส่วนอาชีพที่เป็นดาบก็จะไต่ได้น้อยหน่อย อาชีพพวกพระทวนอะไรพวกนี้ก็จะไปได้เยอะกว่านะครับสำหรับคนที่ทำของมาแล้วนะ ซึ่งของรางวัลจะมีผลึกแห่งความเข้าใจครับ ไว้อัพพวกเซต combo กังฟูพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีฉายา 7 วันให้ใช้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลรายวันต่างๆนะครับ ทุก 5 ชั้นจะมีบอสประจำชั้นอยู่นะครับผมทำให้เราสามารถรับ buff ได้ด้วยนะครับ buff จะมีแจกทุก 10 ชั้นนะครับ ผ่าน 10 ชั้นจะกด buff ได้ 1 ครั้งนะครับทำให้เราไต่หอคอยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เอาล่ะ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเจ้าตัว combo มันทำอะไรได้ เพื่อนๆสามารถกดได้ที่ตัวกังฟูนะครับ ตรง skill ได้เลย กดเสร็จปุ๊บไปที่ combo ครับผม ไปที่ combo เสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็ต้องดูละว่าเราจะใช้ combo ไหน ตอนแรกเราจะได้แค่ combo ตัวแรกครับที่เราสามารถเรียนได้เพราะมัน drop จากหอคอยชั้นแรกๆเนาะพอเล่นไปเรื่อยๆครับหอคอยก็จะตกมาเรื่อยๆเป็น combo ชั้นที่2 combo ชั้นที่ 3 อะไรพวกนี้ แต่การจะใช้ combo พวกนั้นอ่ะพี่ๆต้องมี skill ครบก่อนนะ อย่างอันแรกพี่ก็ต้องมี skill 35 45 55 ครับ การใช้ combo นะครับผมก็คือการใช้ 3 skill นี้มันจะใช้เป็นอันดับ แล้วก็แต่ละอันจะบวกไม่เหมือนกัน เมื่อเอฟเฟกของ combo level เต็ม เมื่อเริ่มโจมตี skill แรกครับ มีโอกาส 100%ที่จะตีศักดิ์สิทธิ์เพิ่มอีก 550 damage นะครับสูงสุด 5 เป้า ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะ แต่ว่าผมก็ยังมองว่า combo เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับทุกคนครับ ผมมองเลยว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่าบาง skill มันไม่ได้ใช้อย่าง2 skill แรกเงี้ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ แต่อย่าลืมครับของดาบทำให้ทุก skill เป็น skill หมู่นะครับ3 skill ที่คุณใช้ออกไปครับเป็น skill หมู่หมดเลยนะไม่ใช่ skill เดี่ยวต่อไปนะครับสำหรับ2 skill นี้ก็จะกลายเป็น skill หมู่แต่ผมก็ยังมองว่าไม่คุ้มค่าในการที่จะใช้อยู่ดี ถ้าจะใช้จริงๆนะครับ combo พี่จะต้องอัพให้เลเวลเต็มก่อนมันถึงจะใช้ได้นะครับแล้วไอตัว combo ตัวนี้หาจากไหนนะครับพี่สามารถกดเปิดใช้งานได้เลยถ้ามันมีถ้ายังไม่มีก็ให้ไปลุยหอคอยก่อนครับโดยเจ้าตัวหอคอยนะครับมันจะมี cooldown อยู่ที่ 1 นาทีในการจะลงใหม่นะถ้าลงไม่ผ่านก็สามารถกดออกแล้วไปเก็บเกจโกดข้างนอกได้นะครับพอใกล้จะโกดเต็มที่ใช่ไหมครับให้พี่ๆเข้ามาที่หอคอย แล้วใช้โหมดโกดตีกับบอสมันจะผ่านด่านนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับโดยห้องหนึ่งนะครับมีเวลาให้พี่ๆตีอยู่ที่ 3 นาทีนะครับถ้าตีเกิน 3 นาทีก็จะไม่ผ่าน หรือถ้าตายก่อนก็จะไม่ผ่านเช่นกัน แนะนำว่าลองดูดีๆว่าผ่านไหมเห็นไหมครับเมื่อผ่านทุก 5 ชั้นครับพี่จะได้เจ้าตัว combo set มานะครับผมแล้วไปกันต่อครับชั้นที่ 6 ก็จะเป็น monster ทั่วไป หรือว่าเลข 1-4 จะเป็นมอนทั่วไปครับชั้นที่ 5 จะเป็นบอส6-9 ก็จะเป็นชั้นทั่วไปครับผมทุก 10 ทุก 5 จะมีบอสนะครับและทุก 10 นะครับมันจะมี buff ให้อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับเมื่อเราได้ combo มาครับให้เรามากดเรียนได้เลยมันจะใช้เศษในการอัพนะครั้งต่อไปแล้วก็เป็นคัมภีร์เหมือนกัน แล้ววิธีใช้งานของ combo ทำยังไงใช่ไหมครับให้พี่ไปที่ตั้งค่าครับผมแล้วก็การตั้งค่าต่อสู้ตัวนี้มันจะมี combo อยู่ให้พี่เอา combo มาใส่ปุ๊บมันจะใช้ combo ครับปึ้งเห็นไหมแล้วมันจะเป็น skill หมู่ด้วยนะผมบอกไว้ก่อนสามารถลากเอามาใช้ได้เลยแต่ cooldown มันค่อนข้างจะนานครับ cooldown นานมากนะครับสำหรับ combo นะครับสามารถลากเอามาใส่ skill ธรรมดาได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าจะมาใส่ตรงนี้ได้อย่างเดียวพี่ๆสามารถมาที่ตั้งค่า กลโกง combo นะครับลากเอามาใส่ได้เลยก็เลือก skill หนึ่งเราเลือก skill นี้ปุ๊บตรงช่องตรงนี้ก็จะกลายเป็น combo มันจะมี cooldown บอกอยู่ครับว่ามันนานแค่ไหนนะครับเอาละครับพอถึงชั้น 10 ใช่ไหมครับมันก็จะให้เลือก buff แนะนำผมอยากให้พี่ๆเลือก buff damage ไปนะครับเพราะว่าบอสเกมนี้ตีไม่ค่อยแรงหรอกแต่อย่างที่พี่เห็นครับมันอึดครับเกมนี้บอสอึดมากเมื่อผ่านชั้นที่ 10 นะครับทุก 5 ชั้นมันก็จะมีพวกคัมภีร์ให้ใช่ไหมครับผมแนะนำว่าไปให้ไกลที่สุดเท่าที่พี่ไปได้เพราะว่ามันรีทุกวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู combo นะครับว่าของดาบเป็น skill หมู่จริงไหมแต่อาชีพอื่นไม่ใช่หมู่เหมือนดาบนะครับดาบมันจะทำให้ทุก skill เป็นหมู่ด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับ เอาละครับเรามาลองดู combo ของดาบกันนะครับเมื่อกดใช้นะครับจะกลายเป็น skill หมู่ทันทีตึมเห็นไหม มันจะกลายเป็น skill หมู่เพิ่มเข้ามาครับนี่แบบนี้เลย แต่ถามว่าดีขนาดนั้นไหมผมก็ยังมองว่าผมใช้ skill อย่างนี้น่าจะเร็วกว่าที่จะไปใช้ combo นะครับ ซึ่ง combo ถ้าพี่อยากใช้จริงๆผมแนะนำว่าอัพเต็มก่อน อัพเต็มแล้วมันจะเก่งมากๆนะครับ combo บาง skill นะครับแต่ส่วนใหญ่มันก็จะขาดพวกเศษ combo เนาะแล้วก็ไอตัวหอคอยนะครับจะมีแพ็คเด้งทุกชั้น 20 40 50 มาเฉพาะครั้งแรกครั้งเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวแพ็คเด้งของหอคอยนะครับแต่ว่าผมว่าของรางวัลค่อนข้างจะไม่ดีไม่ค่อยแนะนำให้ใครเติมสักเท่าไหร่นะครับสำหรับแพ็คหอคอยแต่ถ้าใครเหลือก็จัดไปครับแล้วก็ส่วนตัววันนี้นะครับอยากจะบอกว่าตัว combo เป็นสิ่งที่ดีเช่นกันแต่ว่า ไม่แนะนำให้ทุกคนเอามาใช้นะครับบางอาชีพอาจจะดีบางอาชีพอาจจะไม่ดีเพราะว่าบางอาชีพอะครับต้องใช้ skill 2เป้าในการฟาร์มอย่างตัวดาบอะครับสามารถใช้ได้เพราะว่ายังไงมันก็เป็น skill 5เป้าเนาะถึงแม้พี่จะใช้ combo มันก็ยังเป็น5เป้าอยู่ดีแต่ตัวผมว่าผมใช้ skill เดิมจะดีกว่านะครับ
หยุดหยุดหยุดแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปฝากไว้ด้วยกับ Emulator ชั้นนำนะครับผม LD Player 9 Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนั่นเองเป็น Emulator ที่ไว้ใช้เล่นเกม Android บน PC นะครับมีเวอร์ชั่นที่ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วแรงที่สุดเลยในช่วงนี้นะครับสามารถเล่นได้หลายเกมไม่ว่าจะเป็นเกมชั้นนำทั่วไปนะครับและก็ตอนนี้ได้ปรับมาใหม่นะครับเร็วแรงสูงขึ้นนะครับแล้วก็ภาพไหลลื่นแถมข้อดีก็คือ Emu นี้ได้รับความเชื่อถือจากผู้พัฒนาเกมหลายสำนักเลยนะครับอย่าลืมโหลดไว้ด้วย LD Player 9 ใต้ description นะครับผม
เอาล่ะครับวันนี้ก็มาแชร์เทคนิคนะครับว่าเจ้าตัวหอคอยเปิดแล้วตัว combo เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับแล้วก็ มันดียังไงนะครับโดยส่วนตัวนะครับมองว่า combo ต้องอัพเต็มก่อนถ้าอยากจะใช้นะครับ แล้วก็วิธีลงหอคอยถ้าลงไม่ผ่านนะครับผมแนะนำว่าให้พี่ๆเก็บหลอดโกดข้างนอกก่อนครับให้มันปิ่มๆใกล้เต็มนะครับพอใกล้เต็มปุ๊บค่อยกดลงนะครับผมให้บอสตีสัก 2-3 ทีอัพโกดมาเลยแล้วก็จะผ่านได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับสำหรับการไต่หอคอยส่วนวันนี้นะครับผม PWFCH Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมดูคลิปจบแล้วถ้าคลิปนี้มันดีฝากแชร์ไปหาเพื่อนๆนะครับให้ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ว่าเทคนิคนี้สามารถใช้ได้สำหรับการไต่หอคอยแล้วก็หอคอยมาวันไหนนะครับแล้วก็ combo มันดียังไงนะครับผมส่วนนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปเจอกันนะครับ